สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการเขียน API Endpoint ด้วย Next.js และลงมือเขียนฟังก์ชันรับข้อมูลจากฝั่ง Client และส่งกลับอย่างถูกต้องด้วย Next.js เวอร์ชันใหม่ที่ใช้ App Route นะครับ หัวข้อทั้งหมดที่เราจะมาแนะนำวันนี้มีทั้งหมด 6 หัวข้อตามนี้นะครับ เริ่มจากหัวข้อที่ 1 ครับ API Route คืออะไร API Route คือฟีเจอร์ที่ช่วยให้ Next.js เนี่ยกลายเป็น Full Stack Framework ที่สมบูรณ์ นั่นหมายความว่าเราสามารถเขียน Backend Logic เช่น การดึงข้อมูลจากฐานข้อมูล หรือการรับส่งข้อมูลจากแบบฟอร์ม ในโปรเจกต์เดียวกันกับ Frontend ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องแยกเซิร์ฟเวอร์ ทุกอย่างสามารถทำได้ภายใน Next.js เลยครับ ครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ Route Handler เราจะมาสร้าง API Route Handler กันนะครับ ให้เราเข้าไปที่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ API ครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกขวาแล้วก็ new folder นะครับ ผมจะ new folder มาเป็นชื่อ hello นะครับ ในภายใต้ hello ครับ เราจะต้องมี route.ts หรือ route.js นะครับ ครับ ต่อมาครับโค้ดที่ผมจะเขียนนะครับ ก็คือจะมีอยู่ 2 แบบครับ ก็คือแบบที่ 1 จะเป็นการ get แบบไม่ใช้ next response นะครับ กับอีกแบบหนึ่งจะเป็นการเขียนแบบใช้ next response นะครับ Next response คืออะไร Next response คือเครื่องมือของ Next.js ที่ช่วยให้เราส่งข้อมูลตอบกลับจาก API ได้ง่ายและรวดเร็ว เช่น การส่งข้อมูล JSON พร้อมตั้งค่า header และ status code โดยไม่ต้องเขียนโค้ดให้ยุ่งยากเอง เราจะใช้เป็น next response json แล้ว return โครงสร้าง response ออกมาเลย เพื่อความสะดวกและลดข้อผิดพลาดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ API Hello World แล้วครับ เดี๋ยวผมจะพามาทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือผมจะเป็นแบบเขียนเองโดยไม่ใช้ next response นะครับ ผลลัพธ์ที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ return message hello from API นะครับ ทีนี้ผมจะลองปิดเซตข้างล่างนะ ผมจะลบทิ้ง แล้วก็จะเปิดเซตข้างบนนะครับ อันนี้เราจะใช้เป็น next response นะครับ เขียนโค้ดต่างกันเยอะเลย นี่ครับ ผลลัพธ์ได้เหมือนกันเลยครับ หัวข้อที่ 3 ครับ หัวข้อที่ 3 คือ HTTP method นะครับ ในไฟล์ route.ts เราสามารถ export ฟังก์ชันตามชื่อ HTTP method ที่เราต้องการได้เลยนะครับ เช่น get post put delete นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับ ครับ ต่อมานะครับจะเป็นในหัวข้อของการรับส่งข้อมูล การส่งข้อมูลกลับ แล้วก็ Dynamic API แล้วนะครับ ครับ โครงสร้างในหน้าจอนี้นะครับ ของผมก็จะยกตัวอย่างจะเป็นโครงสร้างนี้ครับ ในแอป slash API ครับ จะมี member edit ซึ่งชั้นแรกนะครับ ก็คือจะเป็นชั้น route.ts นะครับ อันนี้ผมจะดึงข้อมูล member ก็คือรายชื่อทั้งหมด ออกมานะครับ แล้วก็ส่วนข้างในครับผมข้างในก็จะมี ID slash เข้าไปเพื่อที่จะระบุว่า ID ที่เราต้องการจะแก้ไขข้อมูลนะครับ จะคือ ID ไหน อย่างเช่นในหน้าจอนี้ก็จะมี ID 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ อันนี้ผมก็จะระบุไว้ว่าผมจะแก้ที่ ID 1 นะครับ ครับ ต่อมานะครับ เพจ หน้าจอการแสดงครับผมก็จะมีไฟล์หลักก็คือไฟล์ page.tsx นะครับ แล้วก็จะมี component 1 ตัวครับ ในการจัดการของ 2 แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็คือจะเป็น component แล้วก็ member.tsx นะครับ ครับ ทีนี้ครับเราจะไปดูโค้ดกันเลยครับ ผมจะขอเสริมนิดนึงนะครับ ตอนจังหวะที่เรามา test API ครับ ของผมอย่างเช่นตัวนี้ครับผมขึ้นไว้ว่าเป็นการ ฟังก์ชัน get นะครับ เพื่อดึงข้อมูล ID ของ member ที่ส่งเข้ามา อันนี้ผมจะลองพาไป test หนึ่งรอบนะครับ ก็คือผมจะ slash เข้าไปที่ API แล้วก็ slash เข้าไปที่ชื่อโปรเจกต์ ชื่อโฟลเดอร์นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ ก็คืออย่างเช่นของผมก็คือ API ใช่ไหมครับ ใน API ผมเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว ผมก็จะเข้ามาที่ product s แล้วก็ ID นะครับ ผมก็จะเข้ามาที่ตรงนี้ครับ เป็น API product s แล้วก็ตามด้วย ID ID ตรงนี้หมายถึง ID ที่เราต้องการจะดูข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเป็นหน้า detail ของคนคนนั้น ถ้าผมสมมุติผมส่ง ID 4 เข้าไปนะครับ ก็จะ ดึง response ของคนที่ 4 ออกมาครับผม ประมาณนี้ครับ ทีนี้กลับมาที่โฟลเดอร์ที่หลักที่เราทำงานกันครับ ของผมก็คือจะมี member edit นะครับ ตามโครงสร้างที่ผมได้ขึ้นไปสักครู่ครับ ถ้าผมมาลองยิง API ดู มันก็จะขึ้นเป็น API slash member edit ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ list ข้อมูลออกมาทั้งหมดนะครับ ครับผม ตาม API ที่ผมได้เขียนไว้ก็คือ 1 ก็คือจะมี next response import next response import MySQL แล้วก็จะเป็นตัว connect ฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลที่ผมใช้ connect ก็จะเป็น XAMPP นะครับ XAMPP ผมที่ชื่อว่า basic bd นะครับ แล้วก็ข้างในจะมีตารางที่ชื่อว่า member นะครับ เก็บข้อมูลอยู่ครับ สิ่งที่จะต้องมีครับ เราจะต้องมีไฟล์ env.config นะครับ ผมก็จะ config เข้าไปที่ฐานข้อมูลผมครับ ตัว เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น XAMPP ครับ เชื่อมต่อผ่าน XAMPP นะครับ ครับ กลับมาที่ API ครับ อันนี้ก็จะเป็นการประกาศ try catch ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นการ connect กับฐานข้อมูลที่เราได้ config ไว้ที่ไฟล์ .env นะครับ ครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ครับ ก็จะเป็นการฟังก์ชัน get นะครับ แล้วก็ connect ก็คือเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล แล้วก็ใช้คำสั่ง select star from member นะครับ ก็คือดึงข้อมูลของ member ทุกคนออกมาครับ แล้วก็ return ออกมาเป็น nextjs.json ตามด้วย query เรานะครับ ก็จะได้ข้อมูลเซตเมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็คือเซตนี้ครับผม ครับ ต่อมานะครับต่อมาที่ component member นะครับ ผมก็ทำการ use client นะครับ เราจะ fetch ในส่วนของฝั่ง client นะครับ แล้วก็จะมีตัวแปร set member นะครับ 1 ตัวเพื่อที่จะเอามา fetch ข้อมูลทั้งหมดของ member เมื่อสักครู่นะครับ ผมก็จะทำการ set data ของข้อมูลที่ fetch ได้ครับ เข้าไปที่ state ของ member นะครับ แล้วข้างล่างนะครับ ข้างล่าง ผมก็เอาตัวแปรนะครับมา fetch เลยครับ แบบนี้ครับผม ผลลัพธ์ที่ผมจะได้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอตรงนี้ครับ ครับผมโค้ดส่วนต่อมานะครับ ก็คือจะเป็น API edit นะครับ edit ก็คือหมายถึงผมต้องการจะแก้ชื่อกับนามสกุลของ member คนใดคนหนึ่งนะครับ ครับ ในโค้ดก็จะเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ API ก็คือผมจะประกาศ next response แล้วก็ MySQL นะครับ แล้วก็จะเป็นการเชื่อมต่อ connect กับฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฟังก์ชันผมจะใช้เป็น put นะครับ แล้วก็รับพารามิเตอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คือrequest กับ param ครับผม param ที่เรารับเข้ามาครับ ก็คือจะเป็น ID นะครับ ID ที่เราจะระบุว่าเราจะแก้ member คนไหนนะครับ ส่วน body await request.json ก็คือจะเป็นก้อนข้อมูล JSON ที่ผมจะส่งเข้ามาเป็นชื่อกับนามสกุลนะครับ ก็คือตัวนี้เลยครับ ครับ แล้วก็มาเช็คใน API ครับว่าชื่อกับนามสกุลเป็นว่างไหม ถ้าเป็นว่างครับก็จะ return 400 เลยที่ API ก็คือเราจะไม่ทำต่อนะครับ ครับ ทีนี้ครับเสร็จปุ๊บเข้ามาครับประกาศ try catch แล้วก็ใน try catch ครับก็จะเป็นตัวเชื่อม ก็คือ db await connect database นะครับ แล้วก็ข้างล่างครับผม ตรงนี้จะเป็นการเช็คว่า member คนนั้นมีอยู่ในฐานข้อมูลไหม ถ้าไม่มีก็ return เลยครับว่าไม่พบสมาชิก แต่ว่าถ้ามีก็แสดงว่าเราเจอ member คนนั้นครับ เราก็จะทำการอัปเดต member คนนั้นให้เป็นชื่อตามที่เราส่งเข้ามาเป็น request นะครับ ครับ แล้วก็ return message ออกไปว่าอัปเดตเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ API นะครับ ทีนี้ผมจะกลับมาที่ไฟล์ member.tsx นะครับ ใน component ครับ ตรงนี้เราทำอะไรบ้าง ตรงนี้เราก็ขึ้นฟังก์ชันครับ update member แล้วก็ตรงนี้ผมจะ fix เป็น ID นะครับ ถ้าเป็นปกติจริงๆ ก็คือจะเป็นหน้า detail แล้วก็จะส่ง ID เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ fix แบบนี้ ครับผม แล้วผมก็จะส่ง member first name กับ member last name กลับไปนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มการกรอกข้อมูลนะครับ ก็คือจะมีชื่อใหม่แล้วก็นามสกุลใหม่ครับ แล้วก็ on click submit ไปที่ฟังก์ชันupdate member นะ ก็คือฟังก์ชันที่ผมจะทำการ edit นะครับ ครับ ทีนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ page.tsx นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผมก็จะเรียกใช้ component ของผมที่สร้างขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ ครับ ทีนี้ครับเราก็จะมาลองดูหน้าตากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มของผมนะครับ แล้วก็บวกรายชื่อนะครับ เมื่อสักครู่ครับผม fix id 1ใช่ไหมผมจะลองทำการแก้นะครับ test 1 และผมก็ทำการ submit นะครับ แก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น 6 หัวข้อที่ผมได้มาแนะนำไปทั้งหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ